ผมเขาคือหนุ่มชาวไร่จากภาคเหนือ ผู้ที่ยอมอาบเหงื่อเพื่อความฝัน วันนี้เขามากับบทเพลง ปูไข่ไก่หลงเนสหมายเลขแปด
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าจะเมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญ พี่จนคนไร้เงินเดินย่ำต๊อกน้องบอกว่าโส กอดกับคนจนหน้ามนเจ้าบุญว่าเหม็น กอดคนมีขี้เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโก ตกเย็น นั่งแบนชอโกอย่างนี้จึงลืมพี่ชาวนา แม่ปูไข่ไก่หลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องชารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา น่าอายและขายหน้า แม่ผู้จ้าเป็นดารากลางแปลง สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกช่อก็หวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไก่ลง จากดงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโสมโสม
หมายเลขแปดนะครับเนสกับปูไข่ไก่หลงคร
ขอบใจด้วยนะครับ
ับ โอ้โห อ่ะ อยากกรี๊ดกรี๊ดมาอยากกรี๊ดกรี๊ดมา อ่า โอเคนะครับ <laughs> อันนั้นเอ้ย <laughs> อาใส่ช่วงชุลมุนครับ
แหมกะลาสีใส่ช่วงยุลมุนนะกะลาสี
<laughs> ครับ
โอ้
โอ้โหเยอะมากเลย เนสทางนี้ด่วน แบงค์ร้อย
<laughs> นี่ นี่
สแกนให้น้องตลอด
สมัย ยู เอส ที มีอย่างนี้ไหมมาเป็นแบงค์
ไม่มี
<laughs> ส่วนมากจะเป็นนกกระดาษเนาะเออ
เออ ปูไข่ไก่หลง เอาออกนิดนึง โอเค เอาออกนิดนึงครับ
เออ
เงินน้องเก็บสลึกเชียว <laughs> ฉันถอดไม่เจอ โอ้โหปูไข่ไก่หลงร้องสะไก่หลงเลย <laughs> ไม่ เมื่อกี้มีท่าเต้นด้วยนะครับในแม่ เห็นไหมครับเออท่าเต้นเมื่อกี้อะไรคือท่าอะไรครับ <laughs> กลับมาแมนเหมือนเดิมท่าอะไรครับเมื่อกี้นี้
เต้นไปตาม feel ครับ
เต้นไปตาม feel
สนุกครับ
โอ้โห feel นี้ไก่หลงเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอา ให้พี่เพชรพูดก่อน
เออคืออย่างนี้ไอ้ท่าไอ้ไอ้เต้นที่ตระดัดเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคือก็โอเคทำน่ารักดีแต่ครั้งแรกทำทำแล้วดนตรีเขาไม่ได้รับไว้ไงแสดงว่าแสดงว่ามันทำผิดที่ ประมาณที่ตรงนี้ตรงนี้เหรอวะไม่มีไม่เป็นไรรอบหน้าก็ได้ โอเคเอางี้เอางี้เข้าเข้าเข้าเรื่องดีกว่าเนสเนสวันนี้วันนี้พี่พี่ขอชื่นชมเนสนะครับที่พยายามเก็บรายละเอียดลูกเอื้อนนะครับวันนี้ถือว่าทำได้ ได้ดีทีเดียวในการเก็บรายละเอียดนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากเนสเลยนะครับถ้าหากว่ามีการเรียนร้องวันละหนึ่งชั่วโมงเนสขอเขาเรียนสองชั่วโมง นะครับส่วนถ้ามีการเรียนเต้นหนึ่งชั่วโมงเนสขอเขาเรียนสามชั่วโมง เป็นการเป็นการติเพื่อก่อนนะครับ แล้วคุณคุณคุณจะได้แฟนแฟนเพลงอีกเยอะทั้งที่จริงๆแฟนเพลงคุณเยอะอยู่แล้วเพราะพวกเขาเออค่อนข้างเอ่ออะไรอะ หน้ามือตามัวว่าเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนสของฉันน่ารักเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนสยังไม่ชนะใจนะครับ ยังไม่ชนะใจแต่ว่าต้องพยายามมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าพี่เอาใจช่วยอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะ พี่มาร์คครับ
แต่มันชนะใจสาวๆแบบเราใช่ไหม เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการร้องและการเต้น เราจะพูดแต่ถึงเรื่องของลักษณะท่าทางรูปร่างหน้าตาของเธอ โอ้แม่เจ้าช่างเป็นบุรุษอะไรที่ช่างเร้าใจได้ขนาดนี้ โอ้แม่เจ้า แกพูดได้คำเดียวเหรอฉันพูดได้เหมือนกันโอ้พระเจ้าอะไรกันนี่ มันช่างภาษาอังกฤษละมี sex appeal เหลือเกินนะ โอ้ย มันเป็นผู้ชายที่ทำให้เกิดอารมณ์ที่สุด เราเราไม่พูดถึงเรื่องร้องและเต้นนะเออวันนี้เราพูดถึงเรื่องลักษณะท่าทางอย่างเดียวเอาไปเลยร้อยเต็มโอ้พระเจ้าพระเจ้าส่งมาจริงๆท่าที่ท่าที่เต้นเนี่ยบอกให้ก็ได้เรียกว่าชื่อว่าท่าเก้งเก้งกังกัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่มาร์คครับพี่โจครับ
ไหนเนสเคยบอกว่าไม่ชอบเต้นนะเพราะไอ้ท่าเก้งเก้งก้างๆอีกหน่อยมันจะต้องดังไปทั่วประเทศแน่ๆเลยนะท่านี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่จะต้องบอกก็คือว่าลูกทุ่งอาจจะไม่ใช่ทางของเนสแต่ไม่ผิดเพราะนี่มันเป็นการแข่งขันอีกในรอบต่อรอบหนึ่งเท่านั้นเองเราเก็บได้ดีมากในเรื่องของการร้องพี่ชอบคำว่าปริญญามากโอ้โหพูดร้องได้ชัดมากคำนี้นะครับเออร้องอื่นๆรวมๆเราจะผ่านไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ อารมณ์แล้วก็ feel แล้วก็ charisma บนเวทีคุณคือตัวแทนของ จิตวิญญาณของลูกทุ่งที่เป็น popular ลูกทุ่งคือทุกคนชื่นชมและนิยมชมชอบคุณได้ตรงนั้นไปร้อยเต็มครับ
ขอบคุณครับ
อ่าพี่ไฮายบ้าง
พี่ไฮครับเป็นยังไงครับเนสครับผม
โอ้โห เห็นรูปร่างแล้วลืมลืมฟังเสียง ผู้หญิงเนี่ยมันจะมองไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกลูกเสียงช่างมันช่างมันเลยนะ เพราะอิริยาบถที่หนูออกมาแต่ละโอ้โหท่าสะบัดอะไรอย่าว่าแต่ปูอย่าว่าแต่ไข่หรือว่าไก่เลยไฮยังหลงเลยอ่ะ โดยเฉพาะลูกสาวแถวเนี้ย กรี๊ดกันจนลิดสีดวงแตกเลยลูกเอ้ย น่ารักอ่ะบอกได้กันเดียวว่า เจรักหนูมากค่ะ
คร
ขอบคุณพี่ไฮครับเอาล่ะเราไปฟังความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างครับผมอ่าอยู่ทางด้านนั้นเอง
ับ
เป็นยังไงบ้างครับเนสในวันนี้
สวัสดีค่ะเนส ค่ะอยากบอกว่าถ้าเปรียบเนสเป็น Facebook นะคะ ก็อยากจะกดไลค์สักล้านครั้งเลยค่ะ ค่ะ และอยากจะบอกว่าจะไม่ให้ไก่หลงได้ยังไงก็น่ารักมาก ๆ เลย ก็อยากจะบอกเนทว่านะคะว่าเดอะสตาร์คนต่อไปคงเป็นเนทแน่นอนค่ะ
อ่านั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบเนสนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทั้ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข แปด และส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลข แปด หลังจากนั้นกดโทรออกเนสหมายเลข แปด ขอบคุณเนสมากคร
ขอบคุณครับ
ับ